สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Taste of Luxe นะคะ วันนี้จะมารีวิวไพ่นะคะ เป็นไพ่ Oracle ของไทยค่ะ ชื่อชุดสุขใจนะคะ เป็นหน้า card ที่สามารถใช้งานได้ประจำวันนะคะ ในกล่องในหนึ่งสำรับนะคะ จะมีหน้า card อยู่ที่ 63 ใบนะคะ ก็คู่มือศึกษาเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเรียนรู้จากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ทางผู้จัดก็ได้ทำเป็นคู่มือให้ภายในกลุ่มนะคะ ว่าให้ศึกษาดูหน้าไพ่แล้วก็สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ว่าไพ่นี้สามารถตีความอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เป็นไพ่ของคนไทยนะคะ กระดาษค่อนข้างหนานะคะ เป็นกระดาษเนื้อแมตต์นะคะ ไม่เงาสะท้อนสามารถที่จะนำมาถ่ายภาพ แล้วก็หรือว่าทำเป็นคลิปวิดีโอที่สวยงามได้นะคะ วันนี้จะมาทำเป็นลักษณะ Silent Flip ให้ชมนะคะ เผื่อใครบางคนเนี่ย ตอนนี้ไพ่ชุดนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการผลิตซ้ำครั้งที่2นะคะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผลิตมาแล้วก็จำหน่ายหมด แล้วก็ยังมีหลายคนที่อยากจะได้นะคะทำให้ราคา ในการปล่อยต่อค่อนข้างสูงนะคะ ผู้ผลิตก็เลย เห็นใจนะคะ ก็เลยผลิตซ้ำรอบที่2 แต่ยังไงก็หมดนะคะ รอบสุดท้ายที่หลังจากการ pre-order เหลือเพียงแค่ 15 ชุดนะคะ แล้วก็รู้สึกจะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทต่อชุดนะคะ และตอนนี้ก็หมดละ ถ้าสมมุติว่าลองติดตามจากคลิปนี้ว่าชอบหน้า card ไหม แล้วก็เผื่อมีใครปล่อยในตลาดนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราชอบจริงไหม ลองศึกษาดูว่า เราอ่านแล้วถูกกันหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ Oracle อะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าการตีความของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบไหมถูกกันไหม คลิกกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าราคาอันนี้ก็ค่อนข้างสูงนะคะ ลองดูแล้วถ้าชอบยังไงก็ลองตามในท้องตลาดดูนะคะ นี้ขอทำเป็นลักษณะ Silent Flip เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ด้านหลังนะคะ ก็จะทำเป็น ทองอย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าชอบไหมนะคะ ถูกใจไหมนะคะ ถ้ายังไง นะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้ช่อง Taste of Luxe ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe Like Share กดติดตามนะคะ จะได้ชมคลิปใหม่พร้อมกันนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ